โย ครับผมก็ตามชื่อคลิปเลยครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ Quantum Time-Lock แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหาของมันเนี่ย ผมคงจะต้องอธิบายเรื่องฟิสิกส์ควอนตัมให้ทุกท่านได้เข้าใจก่อนว่ามันคืออะไร แล้วก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ ผมจะอธิบายให้มันง่ายที่สุด แล้วก็ทำความเข้าใจง่ายที่สุดนะครับผม รวมถึงปรากฏการณ์คู่ขนานและก็ทฤษฎีโลกคู่ขนานต่างๆ ด้วยว่ามันมีทฤษฎีอะไรบ้าง เอาล่ะ ผมจะเริ่มต้นตรงที่ว่าฟิสิกส์คืออะไร ฟิสิกส์นะครับคือวิชาที่เราศึกษาเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติต่างๆ โดยใช้หลักการทางคณิตศาสตร์ในการคำนวณ ฟิสิกส์คือชีวิตประจำวันของเราครับ ทั้งอะไรนะเรื่องที่เราเคยเรียนมาอย่างเช่นพวกความเร็ว projectile การเคลื่อนที่เป็นวงกลม กฎของนิวตัน เวกเตอร์ ไอ้พวกนี้แหละครับคือฟิสิกส์ที่เราทุกคนทั่วไปรู้จักกัน แต่ว่าฟิสิกส์ควอนตัมเนี่ยนะครับผมมันเป็นหลักการที่อธิบายเกี่ยวกับสิ่งที่เราเนี่ยไม่ค่อยได้พบเจอในชีวิตประจำวันนะครับ ให้เข้าใจง่ายๆก็คือฟิสิกส์ควอนตัมเนี่ยนะครับผมเป็นฟิสิกส์ที่ทำการศึกษาเกี่ยวกับคลื่นเป็นส่วนมากครับ รวมถึงความไม่แน่นอนอีกด้วยคำว่าควอนตัมนะครับมันมาจากคำว่าไม่แน่นอน อะไรที่มันไม่แน่นอนเนี่ยมันก็คือความแน่นอนครับอ่ะงงใช่ไหมผมก็งงเหมือนกัน แต่ว่าฟังต่อไปอีกนิดครับ ยกตัวอย่างเช่นแก้วน้ำเนี่ย เราเห็นมันเป็นอะไรครับ ถ้าตามในหลักฟิสิกส์พื้นฐานเนี่ย แก้วน้ำแก้วนั้นเนี่ยมันคือสสารครับ มีสถานะเป็นของแข็ง มีอนุภาคจัดเรียงตัวกันอยู่ แต่ในทางฟิสิกส์ควอนตัมนะครับ เขาจะมองเห็นแก้วน้ำแก้วนั้นเนี่ยเป็นคลื่น โดยฟิสิกส์ควอนตัมเนี่ยนะครับผม มันจะมีสมการอยู่สมการหนึ่งที่เป็นหลักสำคัญเลยของฟิสิกส์ควอนตัมครับก็คือสมการคลื่นของชโรดิงเงอร์ ซึ่งคุณชโรดิงเงอร์เนี่ยครับเขาได้นำเสนอสมการสมการหนึ่งนะครับที่เขาเนี่ยจะเอาไว้ใช้หาพลังงานที่อยู่รอบๆอะตอม โดยคุณชโรดิงเงอร์เนี่ยเขาพูดว่าอิเล็กตรอนนะครับเป็นคลื่นพลังงานชนิดหนึ่งที่สั่นไหวอยู่รอบๆนิวเคลียสและไม่มีจุดที่ตายตัว พอจะคุ้นๆไหมครับที่เราเคยเรียนกันมา มันคือแบบจำลองอะตอมแบบกลุ่มเมฆหมอกนั่นเอง ต่อมานะครับผมนักวิทยาศาสตร์อีกหลายคนเนี่ยเขาก็บอกว่านั่นอ่ะมันไม่ใช่คลื่นของพลังงาน แต่ว่ามันเป็นคลื่นหมอกของความน่าจะเป็นที่เราจะเจออิเล็กตรอนณตำแหน่งนั้นต่างหากครับเมื่อเรามองหามัน งงใช่ไหมอ่ะฟังผมไปก่อน โดยในทฤษฎีนี้นะครับตำแหน่งของอิเล็กตรอนเนี่ยมันจะอยู่ทุกที่เลยรอบๆนิวเคลียสพร้อมๆกันในเวลาเดียวกัน ซึ่งมันจะถูกเรียกว่า superposition ครับ แต่เมื่อเราทำการตรวจหามันหรือว่าวัดค่ามันเนี่ย คลื่นหมอกมันจะหายไปครับ แล้วก็ตำแหน่งของอิเล็กตรอนเนี่ยก็จะปรากฏอยู่ในสายตาของเรา ซึ่งเราจะเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า wave function collapse ครับ หรือว่าการยุบตัวของปรากฏการณ์คลื่น และมันก็จะมีการทดลองทดลองหนึ่งครับที่เรียกว่า double slit มันก็คือการทดลองในแบบเรียนของเราเมื่อตอนม.ปลายนะครับผม ถ้าใครเรียนสายวิทย์มาก็คือจะ เจอการทดลองนี้ในเรื่องคลื่นนั่นเอง ในการทดลองนั้นนะครับ เขาจะทดลองอยู่ 2 อย่างคือ 1. การยิงอนุภาค และ 2. การยิงคลื่นออกไปครับ โดยผ่านแผ่นตัวกลางที่มี 2 รู เข้าไปหากำแพง ในการยิงอนุภาคเนี่ยให้คุณนึกถึงว่าเรายิงพวกกระสุนปืนหรือไม่ก็ของแข็งนะครับผมผ่านรู2รูนั้นเข้าไป และเมื่อมันไปกระทบกับกำแพงด้านหลังนะครับ ตำแหน่งของรอยที่เรายิงอนุภาคออกไปเนี่ยมันก็จะอยู่แค่2อันนั้นถูกไหมเพราะว่ามันเป็นของแข็ง แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องคลื่นเนี่ยนะครับ ถ้าเรายิงไปแล้วเนี่ยคลื่นมันจะมีการซ้อนทับกันหรือว่าหักล้างกัน ตามที่เราเรียนกันเลยครับ ก็คือมันจะตรงกลางเนี่ยมันจะสว่างแล้วก็มืด แล้วก็สว่างน้อยลงไปหน่อย แล้วก็มืด แล้วก็สว่างน้อยลงไปอีก แบบนี้ไปเรื่อยๆครับ และทีนี้ครับในการทดลองนั้นเนี่ยเขาได้ทำการทดลองยิงอนุภาคของอิเล็กตรอนออกไป จำที่ผมบอกได้ไหมครับ ในการยิงอนุภาคออกไปผ่านรูเนี่ยมันก็จะปรากฏอยู่แค่2รูนั้นเท่านั้น แต่ผลลัพธ์คืออะไรครับ มันกระจายตัวออกเหมือนคลื่น อ้าว ก็งงกันเลยสิครับ นักวิทยาศาสตร์ในสมัยนั้นเนี่ยกับตัวของเชอโรดิงเจอร์เองนะครับเขาก็แบบเอ้ย นี่มันอะไรเนี่ยอีหยังวะ โดยเฉพาะอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ครับที่เขาไม่ค่อยจะโอเคเลยกับผลการทดลองนี้หรือว่าทฤษฎีนี้มากๆ เขาก็เลยทำการติดสปริงไว้ครับตรงขอบทั้งสองด้าน โดยเมื่อตอนยิงอนุภาคออกมาแล้วนะครับ ไอ้สปริงเนี่ยมันจะสั่น แล้วเราก็จะสามารถวัดได้ว่าอิเล็กตรอนเนี่ยมันเคลื่อนที่ยังไง มันถึงได้เป็นผลลัพธ์แบบนั้น แต่ว่าครับ ครั้งนี้เนี่ยอิเล็กตรอนที่จากเดิมเนี่ยมันมีผลเหมือนคลื่นที่เป็นริ้ว ตอนนี้มันกลับกลายเป็น ตกเหมือนอนุภาคเลยครับ คือตกอยู่แค่2ช่องเท่านั้น 2ช่องที่เราเจาะไปอ่ะ มันก็หมายความว่าทันทีที่เราจะสังเกตมันหรือว่าวัดมันเนี่ย ผลลัพธ์ที่มันเป็นคลื่นมันก็จะหายไปเลยครับ หรือว่ามันเกิดการ collapse นั่นเองครับ อย่างที่ผมบอกไปตอนในกรณีของอะตอม ถ้าคุณไปรบกวนมันตรงไหน มันก็จะเกิดการยุบตัวลงตรงนั้น และตัวของเชอโรดิงเจอร์เองนะครับเขาก็รับไม่ได้เลย นี่มันบ้าไปแล้วกับการที่สิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติทั้งคลื่นและก็อนุภาคพร้อมๆกัน อีตาเชอโรดิงเจอร์เองเนี่ยเขาก็ได้เหมือนกับว่าประชดความคิดของตัวเองเลย ก็เลยคิดการทดลองเล่นๆขึ้นมา ที่ชื่อว่าแมวของเชอโรดิงเจอร์ครับ ซึ่งในการทดลองนี้เนี่ยสัตว์ข้างในเนี่ยมันจะเป็นอะไรก็ได้นะครับผม แต่ว่าซึ่งผมจะขอเปลี่ยนจากแมวเนี่ยเป็นหมาก็แล้วกันนะครับ โดยผมจะเอากล่องมากล่องนึงเนี่ย แล้วผมก็ยัดหมาเข้าไป พร้อมกับใส่สารกัมมันตรังสีที่มันอาจจะสลายก็ได้ หรือว่าไม่อาจจะสลายก็ได้ มันเป็นโอกาสครับในควอนตัม ก็อย่างที่ผมบอกไปมันคือความไม่แน่นอน มันคือโอกาส แค่กัมมันตรังสีเนี่ยนะครับ มันก็เกิดความซ้อนทับกันแล้วว่ามันจะสลายหรือว่ามันจะไม่สลาย ถ้าสารกัมมันตรังสีตัวนี้มันเกิดการสลายตัวนะครับ มันจะไปโดนกลไกบางอย่างที่อยู่ในกล่องที่ผมตั้งขึ้นเนี่ย มันจะทำให้ยาพิษถูกปลดออกมาแล้วก็หมาของผมก็จะตาย แต่ว่าถ้ามันไม่ได้สลายตัวเนี่ยกลไกมันก็จะไม่เกิดการทำงานนะครับผมหมาของผมก็จะมีชีวิตอยู่อ้าวแล้วถ้างี้เราลองมานั่งคิดดูดีๆนะสารกัมมันตรังสีเนี่ยมันเกิดการซ้อนทับกันระหว่างจะสลายหรือว่าไม่สลายยาพิษเองก็จะขึ้นอยู่กับตัวแปรของสาร ว่ามันจะแตกหรือว่ามันจะไม่แตก แล้วพี่หมาของผมเนี่ยจะมีชีวิตอยู่หรือว่าจะตายมันเกิดการซ้อนทับกันตรงนี้แหละครับ และเมื่อเราทำการเปิดกล่องนั้นออกมาเนี่ยก็คือเราเนี่ยไป interact กับมันแล้วไปแทรกแซงกับมันแล้วไปสังเกตมันแล้วอย่างที่ผมบอกไปครับทฤษฎีควอนตัม มันจะยุบตัวลงมาเกิดการ collapse แต่ตอนปิดเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างในกล่องเนี่ยมันก็อยู่ในสถานะที่ซ้อนทับกันอยู่แต่ว่าหมาของผมเนี่ย มันเป็นสิ่งมีชีวิตนะมันจะเกิดการซ้อนทับระหว่างเป็นและตายได้ยังไง พี่หมาของผมเขาจะรู้สึกอะไรบ้างในตอนที่เขาเนี่ยถูกทับซ้อนระหว่างคลื่นที่เป็นกับคลื่นที่ตายสมมุติว่าถ้าผมอยู่ในห้องเนี่ยและผมเปิดกล่องออกมาเนี่ยเห็นพี่หมาของผมตายผมก็อาจจะร้องไห้เสียใจทำไมพี่หมาเป็นอย่างนี้แล้วมันก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่ผมเปิดออกมาแล้วพี่หมายังไม่ตายเย้อ้าว ถ้างั้นอย่างนี้ผมก็อยู่ในสถานะซ้อนทับกันระหว่างคลื่นของความสุขแล้วก็ความเศร้าใช่ไหม แบบคือผมจะมีทั้งความสุขแล้วก็ความเศร้าในเวลาเดียวกันได้ด้วยเหรอไม่ได้ใช่ไหมมันก็เลยเกิดคำถามที่ว่าเราจะอธิบายเหตุการณ์นี้ว่ายังไงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีแค่อย่างเดียวแล้วอีกเหตุการณ์ที่ไม่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะถูกลบออกไปอย่างนั้นเหรอ แล้วมันก็ได้เกิดทฤษฎีหนึ่งที่บ้าบอมากๆก็คือ จริงๆแล้วทุกอย่างในจักรวาลเราเนี่ยทุกอย่างที่เกิดมาจากอะตอมมีอนุภาคล้วนอยู่ภายใต้กฎของศาสตร์ควอนตัมทั้งสิ้น และเหตุการณ์ที่ผมจะเห็นว่าพี่หมาของผมเป็นหรือว่าพี่หมาของผมตายเนี่ยเหตุการณ์ที่มันไม่ได้เกิดขึ้นมันจะไม่ได้ถูกลบออกไปครับ แต่เหตุการณ์เหล่านั้นมันเกิดการซ้อนทับกันอยู่ครับหรือว่า superposition กันอยู่นั่นเองนี่แหละครับเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคนถึงบอกว่าโลกคู่ขนานมันกำลังซ้อนทับกับมิติของเราอยู่และสิ่งที่ปรากฏตรงหน้าของเราณขนาดนี้ณช่วงเวลานี้ครับมันเกิดจากการยุบตัวของการทับซ้อนของควอนตัมอ้าวแล้วใครเป็นคนสังเกตเราล่ะแล้วใครเป็นคนวัดเราล่ะเพราะว่าผมบอกไว้ว่าการที่ควอนตัมเนี่ยมันจะยุบตัวเกิดเป็นความจริงเพียงหนึ่งเดียวขึ้นมาเนี่ยมันต้องเกิดการสังเกตหรือว่าการแทรกแซงใช่ไหมคำตอบก็ง่ายๆครับจักรวาลเอกภพยังไงครับที่กำลังเฝ้าดูเราอยู่วัดเราอยู่มันเลยทำให้เกิดความจริงและการยุบตัวเพียงอย่างเดียวปรากฏขึ้นตรงหน้าเราและการยุบตัวแบบอื่นๆเนี่ยก็จะเกิดขึ้นในอีกความเป็นจริงอีกที่หนึ่ง มันเลยทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการ branching ครับหรือว่าการแผ่ขยายกิ่งก้านสาขาของเวลา ถ้าใครดูเรื่องโลกิมาเนี่ยก็จะรู้นะครับว่ามันจะมีเส้นเวลาศักดิ์สิทธิ์อยู่ใช่ไหมแล้วมันก็จะมีกิ่งก้านสาขาที่แผ่ออกไปเนี่ยทำให้ TVA ต้องไปจัดการลบแล้วก็ reset เหล่านั้นเพื่อที่จะทำให้กิ่งนั้นเนี่ยมันหดหายไปแล้วก็กลับมาเป็นเส้นเวลาปกติอีกครั้งหนึ่งโดยโลกคู่ขนานนะครับตามปกติแล้วเนี่ยจะไม่สามารถติดต่อกันได้เพราะว่าจิตสำนึกเนี่ยแล้วก็เหตุการณ์จะถูกแยกออกจากกันอย่างสิ้นเชิงก็คือผมในจักรวาลนี้เห็นพี่หมาตายแต่อีกจักรวาลหนึ่งผมเห็นพี่หมายังมีชีวิตอยู่ มันเลยเป็นที่มาของทฤษฎีที่เรียกว่า Many World Interpretation ครับ การตีความแบบหลายโลก และเป็นจุดกำเนิดของโลกคู่ขนานในกลศาสตร์ควอนตัมนั่นเอง และ pattern การซ้อนทับ หรือว่าการเลือกเดินเส้นทางของควอนตัมเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเลยครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลเนี่ยมันคืออะตอม เพราะฉะนั้นการซ้อนทับที่เกิดขึ้นมันจะแทบไร้ขีดจำกัดเลยครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปคือโลกคู่ขนานเนี่ยมันมีอยู่เป็นจำนวนมากแบบมากมากมากจนนับไม่ถ้วน โอเค เรารู้หลักพื้นฐานและว่าโลกคู่ขนานในทฤษฎีกลศาสตร์ควอนตัมเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง จะบ้าตาย นี่ยังไม่ได้เข้าเนื้อหาของคลิปเลยนะเนี่ยแม่งแทบจะกลายเป็นคลิปทฤษฎีฟิสิกส์ควอนตัมไปแล้ว มาต่อไปเรามาเข้าเนื้อหาของเรากันดีกว่าครับ Quantum Time-Lock คืออะไร Quantum Time-Lock นะครับ คือเหตุการณ์ของจักรวาลที่ปรากฏการณ์และเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น ถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่ของเรื่องปกติ ก็คือมันถูกยืนยันแล้วว่าประวัติศาสตร์ของเหตุการณ์นั้นๆเนี่ยมันจะต้องเป็นแบบนี้ ซึ่งเราก็รู้แล้วนะครับว่าโลกคู่ขนานในทฤษฎีของควอนตัมเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากการทับซ้อน แล้วก็การจัดเรียงรูปแบบของควอนตัมที่หลากหลายกันออกไป เส้นเวลาเนี่ยก็เลยเกิดการ branching ครับ เพื่อที่จะแสดงถึงความเป็นไปได้ต่างๆ มากมาย แต่ว่าสำหรับจักรวาลใน Nasuverse เนี่ยการที่ branching เนี่ยนะครับมันจะทำให้อายุขัยของจักรวาลเนี่ยสั้นลง มันก็เลยจำเป็นจะต้องมีกระบวนการที่เรียกว่าการคัดสรรครับ พูดง่ายๆก็คือการตัดกิ่ง branching ที่พิภพของเราเนี่ยประเมินแล้วว่าไทม์ไลน์นั้นไม่สมควรที่จะดำเนินต่อไป เพราะว่ามันจะทำให้เปลืองพลังงานของจักรวาล ซึ่งเราเรียกปรากฏการณ์นี้รวมๆว่าการอนุรักษ์พลังงานนั่นเอง โลกที่จะถูกตัดออกไปเนี่ยก็จะเป็นพวกโลกที่แบบสุดโต่งมาทางใดทางหนึ่งคือหนึ่งคือมนุษยชาติวิวัฒนาการเร็วเกินไปจนล่มสลาย 2 คือช้าแบบช้าเกินไปช้ามาก โดย Quantum Time-Lock เนี่ยจะเหลือโลกที่เปรียบเสมือนกับต้นไม้นะครับเป็นแกนกลางของต้นไม้แห่งเวลาเลยอยู่ไว้ ก็คือโลกที่อารยธรรมของมนุษยชาติเนี่ยเติบโตไปในทางสายกลางนะครับก็คือค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ได้ช้าไปหรือว่าเร็วไป ไปตามแบบที่มันควรจะเป็นไทม์ไลน์ที่ถูก Quantum Time-Lock เลือกเนี่ยนะครับผมจะอยู่ในสถานะ time lock คือมันล็อกประวัติศาสตร์แล้วว่ามันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ จะเป็นแบบอื่นไปไม่ได้ ถึงแม้มันอาจจะมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งหรือว่ามีตัวแปรตัวอะไรตัวหนึ่งเนี่ยที่มาทำให้ผลลัพธ์ที่มันถูกล็อกไว้แล้วว่าเปลี่ยนไปได้ แต่ว่า Quantum Time-Lock เนี่ยเขาก็จะทำการบังคับให้ไทม์ไลน์เหล่านั้นเนี่ยมันกลับมาอยู่ในสภาพที่เหมือนเดิมครับเหมือนตามที่เขาคำนวณเอาไว้เลย แต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นแบบนี้เนี่ย Quantum Time-Lock เขาสนใจแค่ผลลัพธ์ครับ ไม่ได้สนใจกระบวนการ นั่นเปิดโอกาสให้พวกนักเดินทางข้ามเวลาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถเข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับเหตุการณ์นั้นได้ โดยที่ห้ามไปทำการกระทำใด ๆ ที่ทำให้ผลลัพธ์นั้นเปลี่ยนแปลงเด็ดขาด เช่นการล่มสลายของกรุงโรมนะครับ คือก่อนหน้าการล่มสลายนั้นเนี่ยนักเดินทางข้ามเวลาเนี่ยจะไปทำอะไรในโรมก็ได้ ขอแค่อย่าเปลี่ยนผลลัพธ์นั้นก็พอ คุณจะไปคุยกับจูเลียสซีซ่าหรือว่าคุณจะไปเดินซื้อของช้อปปิ้งในย่านโรมก็ได้เหมือนกัน เอ๊ะ หรือว่าไอ้แซงที่มันไปคุยกับริชาร์ดหรือว่ามันบอกว่ามันได้ไปคุยกับอิสกันดามาเนี่ย มันเป็นนักเดินทางข้ามเวลาเหรอ ก็อาจจะเป็นไปได้ แต่การที่จะเข้ามาแทรกแซงโดยทำให้ผลลัพธ์เนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับผมมันต้องใช้พลังงานที่เยอะมาก สิ่งที่จะทำให้เป็นไปได้เนี่ยก็มีแหล่งพลังงานเวทที่เข้มข้นมากๆ อย่างเช่นจอกศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าถ้าคุณจะเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ทั้งหมดเลยเนี่ย แค่พลังงานบนโลกเพียวๆมันยังไม่พอครับ แต่ก็มีคนคนหนึ่งที่สามารถทลายข้อจำกัดนี้ได้ครับ ก็คือเกเทียที่ทำการเผาไหม้ประวัติศาสตร์ของมนุษย์ ดรโรมันเนี่ยเขาเคยกล่าวเอาไว้นะครับว่าโลกของ Fate Zero แล้วก็โลกของ Fate Grand Order เนี่ยตำแหน่งของไทม์ไลน์เหล่านี้มันอยู่ใกล้กับไทม์ไลน์ที่อยู่ตรงแกนกลางณต้นไม้แห่งเวลาพอดีนะครับ ซึ่งไอ้ลำต้นของต้นไม้เนี่ยลำต้นใหญ่เลยนะ มันคือไทม์ไลน์ที่ Quantum Time-Lock เนี่ยได้เลือกแล้วว่ามันควรที่จะดำเนินต่อไป สรุปนะครับว่ามันมีชนิดของไทม์ไลน์เนี่ยอยู่ 2 ประเภท 1 คือไทม์ไลน์ที่เป็นปกติ และถูก time lock เอาไว้แล้ว ว่าผลลัพธ์เนี่ยมันจะต้องเป็นไปตามนั้น แต่ถึงแม้ว่าคุณจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ของมันได้ คุณยังสามารถเข้าไป interact กับขั้นตอนหรือว่า process ระหว่างทางของมันได้ครับ ชนิดที่ 2 คือโลกที่จะถูกตัดทิ้ง เพราะว่าด้วยสาเหตุต่างๆ นานาก็คือ 1 คือพัฒนาเร็วไป 2 คือพัฒนาช้าไป 3 คืออาจจะไม่เกิดการตั้งรกรากของอารยธรรมมนุษย์เลยก็มีเหมือนกันไอ้โลกพวกนั้นเนี่ยเราจะเรียกว่าอิเซไคหรือว่าต่างโลก สิ่งนี้นะครับจะสามารถเอามาอธิบายการกระทำของเกเทียได้ก็คือเขาเนี่ยได้เลือก Quantum Time-Lock มาทั้งหมด 7 จุด และทำการเปลี่ยนแปลงมัน ซึ่ง Quantum Time-Lock เนี่ยมันจะเลือกไทม์ไลน์ที่มีศักยภาพพอที่จะให้มนุษย์อยู่ได้อย่างยาวนานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ จะถูก time lock เอาไว้ และบังคับว่าประวัติศาสตร์มันต้องเป็นไปตามนี้เท่านั้น ซึ่งคนที่มาควบคุม time lock อีกทีก็คืออารยะของเรานั่นเอง สิ่งที่เกเทียทำเนี่ยนะครับก็คือการลบประวัติศาสตร์ของมนุษย์เพื่อเปิดทางความเป็นไปได้ที่เยอะแยะมากมายเลย ต้องทำการเข้าใจก่อนนะครับว่า Human Foundation กับมนุษย์ในยุคปัจจุบันเนี่ยมันคนละอย่างกันนะครับ หลักการ Human Foundation ก็คือเป็นหลักการที่จะทำยังไงก็ได้ให้เผ่าพันธุ์มนุษย์เนี่ยอยู่ได้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โดยที่อาจจะไม่สนความเป็นอยู่ในมนุษย์ปัจจุบันเลยคือมึงจะตายเท่าไหร่ก็ได้ก็เรื่องของมึงอะขอแค่หลักการ Human Foundation หรือว่าการคงอยู่ของมนุษย์เนี่ยอยู่ก็โอเคแล้ว ในกรณีของ Lost World นะครับ อย่างที่เราเห็นเลยคือประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเนี่ยมันถูกจัดระเบียบขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยโดยต้นไม้แห่งจินตนาการใช่ไหมถ้านับตามหลัก Quantum Time-Lock เนี่ยมันควรจะถูกตัดทิ้งไปนานแล้วครับ แต่เพราะการคงอยู่ของต้นไม้แห่งจินตนาการทำให้มันยังคงอยู่ได้โดยที่ไม่ถูกตัด นักเดินทางที่เราเห็นกันอยู่นะครับผมก็จะมี 1 คืออัลคิมิเดสที่เขาเดินทางไปยังโลกคู่ขนานต่างๆ เพื่อที่จะหาผลลัพธ์ให้ฝั่งเขาเนี่ยหรือว่าฝั่งของเวเบอร์เนี่ยเป็นผู้ชนะครับ แต่ว่าในไทม์ไลน์สุดท้ายที่เขาไปเนี่ยมันดันเป็นไทม์ไลน์ที่มีศักยภาพในการเติบโตสูงที่สุด ก็เลยเจอเนโรร่างวีนัสตบยับไป กับอีกคนหนึ่งที่เราจะไม่พูดก็คงจะไม่ได้นะครับ ก็คือตาคิชัวเซเลสไวนองนั่นเองที่มหาเวทลำดับที่ 2 ของเขาเนี่ยเกี่ยวกับโลกคู่ขนานทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสังเกตการเดินทาง การเข้าแทรกแซงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสำหรับ route Fate ภาคหลักเนี่ยภาค Fate Stay Night เนี่ยมันสามารถเอามาอธิบายในหลักการทับซ้อนของควอนตัมได้ด้วยนะครับ ก็มันมี3 route ใช่ปะก็คือจะมีการทับซ้อนอยู่ 3 อย่างคือ 1 คือคุณจะเลือกเซเบอร์2คือคุณจะเลือกลิน3คือคุณจะเลือกซากุระ มันก็จะทับซ้อนอยู่แบบนี้แหละ แล้วพอคุณเลือกไปสักอย่างหนึ่งอ่ะ มันก็จะเกิดการยุบตัวหรือว่าการ collapse ทำให้เปิดทางเข้าสู่ route นั้นเลย หรืออย่างหนึ่งของ Fate Zero ที่มันไม่ต่อกับ Fate Stay Night นะครับ ทั้งๆที่มันเป็นครั้งที่ 4 กับครั้งที่ 5 เนี่ย เพราะว่าตอนท้ายของ Fate Zero อ่ะกิลกาเมสกับเซเบอร์มันไม่ได้สู้กันกลางเมืองเหมือนตอนเปิดต้นภาค Fate Stay Night ก็คือมันจะเกิดการทับซ้อนกันระหว่างว่าคุณจะเลือกสู้ที่อื่นที่ไม่ใช่กลางเมืองหรือว่าคุณจะเลือกสู้ที่กลางเมือง มันก็เลยกลายเป็นไทม์ไลน์แยกกันแบบนี้ครับ จบสักทีนี่คงจะเป็นคลิปที่ผมใช้สมองแล้วก็ เหนื่อยมากที่สุดเท่าที่ผมเคยทำเลยนะครับผมถึงแม้ว่าคลิปมันอาจจะไม่ได้ยาวมากแต่ว่าเรื่องที่ผมต้องทำความเข้าใจแล้วก็มาอธิบายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่ใหม่มากแล้วก็เข้าใจยากมากๆด้วยครับครับผมก็สำหรับคลิป Quantum Time-Lock คลิปนี้ก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้ครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆด้วยนะครับอีกอย่างครับคือช่องของผมเนี่ยมีฟังก์ชันซูเปอร์แล้วก็มีทั้ง Super Chat และก็ Super Thanks นะครับถ้าใครถูกใจในคลิปของผมเนี่ยก็สามารถ donate เข้ามาเป็นค่ากาแฟเล็กๆน้อยๆให้ผมได้นะครับผมสำหรับคลิปหน้าเนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องอะไรจะเป็นเรื่องแบบไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม ciao.